นี่เป็นอันนี้เครื่องปั๊มน้ำไงใช้แก๊ส
ใช่ปั๊มน้ำใช้แก๊ส
นี่เปิดแล้ว
เปิดแล้วครับ
เอาแล้วแล้วอันนี้
นี่วัดรอบอันนี้วัดรอบนี่วัดโวลต์มีโวลต์อยู่
นี่วัด อ่า
มีโวลต์ โอ้แบตหมด อาจารย์อาจารย์วัดเป็นทางการปิดโวลต์กัน
อ่าไม่เป็นไร
ไอ้แบตแบตรุ่นมาแบตเตอรี่แบตหมด
ใช้ขนาดเท่าไหร่นะพี่เนี่ยสิบสิบสองโวลต์
สิบสองโวลต์ครับ เฮ้ยมาช่วยยกยกแบตเตอรี่มาแล้ว จริงๆใช้แบตลูกเล็กนี่ผมเอาแบตที่มันมีอยู่มาใช้งานก่อนอาจารย์ไง save save เงินไง
อ่าฮะ
มันไม่เสียไงพอติดก็ติดเลยอ่ะ
ใครสนใจก็สั่งได้นี่โอ้พี่ออสเราติดต่อผ่านมา
ครับ
ราคากันเอง เป็นปั๊มน้ำใช้แก๊สครับ
แบตเตอรี่ตรงนั้นมา
อันนี้คืออะไรนะกองเลยพี่
อันอันนี้คือกองครับ วายเซนเนอร์วายเซนเนอร์ ครับวัดวัดเซนเตอร์ ประแจนะครับ ถอดแบตมาถอดแบตมา
อันนี้ท่อออกทางไหนเข้าทางไหนบ้างเนี่ยพี่เนี่ย
แต่ตอนนี้เข้าสี่นิ้ว
กินแก๊สมาแล้ว
แต่กันมาเดี๋ยวปิดละปิดแล้วกัน
เข้าซี
เข้าสี่ออกสามแต่ผมจะลองออกสองก่อนจะรีบร้านนะลอง
อ๋อรีดน้ำให้แรง
ครับ
เป็นเครื่อง อ่าดูดน้ำนะครับที่ นำไปใช้ งานสนามนะครับก็มี ชุดล้อนะครับมีชุดล้อมีโครงสร้างที่สามารถลากไปได้นะครับ ลากไปได้ทำงานนอกสถานที่ได้ ใช้ แหล่งพลังงานจากแก๊สครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเก่าไหมพี่เนี่ย
ใช่เครื่องสิบสอง อาร์ โตโยต้าสิบสอง อาร์
เท่าไหร่นะพี่
โตโยต้ารุ่นสิบสอง อาร์ ครับ
สิบสอง
สิบสอง อาร์
สิบสอง อาร์
เครื่องโตโยต้าสิบสอง อาร์ เขาไปไว้ในที่เครื่องชาร์จแบตเตอรี่เลย
ต้องต้องเฉพาะรุ่นนี้ไหมพี่หรือว่ารุ่นไหนก็ได้
นี่สั่นก็ได้อะไรได้ของเครื่องยนต์เป็นครับ
เบนซินอย่างเดียวอ่าขอเป็นเบนซินอย่างเดียว ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ อู ซี เอ็น Machine ราคากันเอง บริการดุจญาติมิตร <laughs>
ได้กันแล้วไม่ครับ
ปัจจุบันที่การใช้พลังงานก็ มีความสิ้นเปลืองเยอะครับอันนี้ก็เป็นทำมาทดแทนพลังงานน้ำมัน อ่าซึ่งในปัจจุบันมีราคาสูงครับอันนี้เราใช้แก๊ส ก็เปิด อ๋อมีสวิตช์
โอเค
เกจนี่บอกอะไรบ้างครับเกจตัวนี้
บอกแรงดันน้ำมันเครื่องบอกโวลต์ วัดรอบ
อ่าฮะ โอ้โหนิ่มเลยเสียงเครื่องยนต์ครับ
ใช้แก๊สติดติดแก๊สเลยครับติดสตาร์ทด้วยแก๊สเลยครับ
อ๋อ
ใช้แก๊สน้ำมันผมใช้แก๊สครับ
แก๊ส แอล พี จี
อาร์ พี จี ครับ
โอเคพี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เข้าเข้านี่
เข้านี่ดูดนี่
อ่าออกนี่ แล้วนี่เกตที่บอกอะไรพี่นะ
แรงดันน้ำ pressure น้ำวัด pressure น้ำ pressure pressure แรงดันน้ำ
อ๋อ โอเคพี่ประมาณปิดปิดก่อนโอเค เอาแล้วแหละ
ตาดูทีนะ
ตามนิ่มเลยนิ่มนิ่ม ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยครับ เครื่องปั๊มน้ำ
เครื่องปั๊มน้ำ
ใช้พลังงานจากแก๊ส นี่ครับชมหน้าผู้ทำพี่ออส
น้ำมัน
หมายถึงว่าทำงานได้สองระบบหรือว่าไง
สองระบบครับสองระบบจะน้ำมันก็ได้แก๊สก็ได้
อ๋อสองระบบ
สองระบบ
สำรองไว้เผื่อแก๊สหมด
ใช่ครับ แรงพอไหมแรงพอไหม ครับปั๊มน้ำครับ ก็ดูดแปดเมตรสี่นิ้ว วัดเอาสายไหมเอาลองสายลองลองใส่สายไหมลองใส่สายไหม แลกสายมีได้ปะ ครับแรงใช่ได้